สวัสดีครับเพื่อนๆ AUTODEFT ทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับเราสองคนเช่นเคยครับกับผมเอิร์ธครับ
ครับผม ท็อปทาโร่ครับ
ครับผม
วันนี้ครับพี่เอิร์ธเราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้ครับเราจะมารีวิวนะครับยางรถยนต์ระดับพรีเมียมนะครับจาก Continental นะครับในรุ่น
ครับผม
Ultra Contact UC6 SUV นะครับ
ครับผมงั้นไม่รอช้าครับพี่เอิร์ธเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ายางรุ่นนี้มีดีอย่างไรบ้าง
ได้ครับไปเลยครับ
ไปกันเลยครับ
ตัวยาง Ultra Contact UC6 SUV ตัวนี้มีการออกแบบดอกยางแบบ Aqua Drainage เป็นพิเศษ ทำให้สามารถรีดน้ำออกจากร่องยางได้เร็วขึ้นช่วยให้รถเกาะถนนได้ดีเวลาเข้าโค้งหรือวิ่งตอนฝนตก เหมาะอย่างมากสำหรับคนที่ชอบความเร็วหรือบางวันที่ต้องขับลุยฝน
และยาง Ultra Contact UC6 SUV ตัวนี้นะครับใช้ระยะเบรกสั้นกว่ายางทั่วไปเพราะตัวยางมีแถบเสริมที่ทำให้ดอกยางไม่สะบัดเลยให้ระยะเบรกที่สั้นกว่าและยังมีการออกแบบดอกยางแบบลบมุมที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอาการดอกยางพับซึ่งจะเพิ่มหน้าสัมผัสกับพื้นถนนมากขึ้น ส่วนสำหรับใครที่ต้องการความเงียบในห้องโดยสารหรืออยากฟังเพลงแบบไม่มีเสียงรบกวนยางนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีเพราะตัวยางมีระบบลดเสียงรบกวนที่ทำให้ห้องโดยสารเงียบมากกว่ายางทั่วไป จุดเด่นอีกอย่างของยาง Continental รุ่น Ultra Contact UC6 SUV ตัวนี้นะครับมีส่วนผสมของโพลิเมอร์ที่ช่วยลดการสึกหรอยืดระยะการใช้งานและยังมีซีก้าขั้นสูงที่จะทำให้ลดแรงต้านการหมุนของยางเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันทำให้เหมาะมากๆครับสำหรับคนที่ต้องการเดินทางไกลบ่อยๆ ตอนนี้ครับพี่เอิร์ธเราก็มาถึงจุดหมายกันเรียบร้อยแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับกับยาง Continental Ultra Contact UC6 SUV รุ่นนี้ครับ
ก็หลังจากใช้งานมา1วันเต็มๆนะครับ
ครับผม
ทำให้เรารู้เลยว่ายางชุดนี้เนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ได้ครบครันนะครับ
ครับผม
ไม่ว่าเรื่องจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะ
ครับ
เรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ความคุ้มค่านะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่ามากันแบบครบๆเลย
ใช่ครับผมมันเลยทำให้เรารู้ว่ามันสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนได้อย่างเต็มที่จริงๆ
ครับผมก็เรียกได้ว่าใช้งานรถได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสูงสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอย่างที่เขาบอกกันนะครับบอกว่าถึงแม้เราจะใช้รถดีๆแล้วเนี่ย
ครับผม
ยางก็เป็นส่วนสำคัญนะที่จะทำให้เราใช้รถได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพเต็มที่นะครับ
ใช่เลยครับพี่เอิร์ธ
อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการรีวิวยางของเราในชุดนี้นะครับ
ครับผม
ส่วนข้างหน้าจะเป็นอะไรแล้วก็ที่ไหนเนี่ยต้องคอยติดตามชมนะครับ
ใช่แล้วครับ
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ